โปรแกรมจิต รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน สำนึกรู้คุณเงิน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินก้อนใหญ่ ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันรักการมีเงินก้อนใหญ่ ฉันชอบการได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ คนรักฉันอยากนำเงินให้กับฉัน ลูกค้าและพาร์ทเนอร์อยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ผู้คนทั่วโลกอยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันสำนึกรู้คุณทุกคนทุกช่องทางที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกขอบคุณ ที่ตอนนี้ฉันมีเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันได้รับเงินพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้ว จักรวาลช่วยเหลือฉันเรื่องเงินทุกวัน จักรวาลนำเงินมาให้ฉันทุกวัน ฉันสร้างปาฏิหาริย์แห่งการเงินทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคตที่กำลังเข้ามา ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน เงินคือความสุข เงินคือความสนุก ฉันเป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม เมื่อฉันมีเงิน ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ความสามารถของฉันในการเสกเงินก้อนใหญ่และรักษาเงินเพิ่มจำนวนเงินมีมากขึ้นทุกที รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันแล้ว ธุรกิจของฉันเจริญเติบโตขาขึ้น ธุรกิจของฉันทะลุพันล้าน ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับทุกช่องทางที่นำเงินมาให้กับฉัน ฉันยินดีต้อนรับทุกคนที่นำเงินมาให้กับฉัน ฉันยินดีที่มีเงินก้อนใหญ่ ฉันมีความสุขที่มีเงินก้อนใหญ่ ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกสำนึกรู้คุณ ที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ชีวิตเรื่องเงินของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันเสกสร้างเนรมิตเงินก้อนใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ทุกวัน จักรวาลของฉันร่ำรวยที่สุด ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีศักยภาพคู่ควรที่จะรับเงินก้อนใหญ่ ฉันสำนึกรู้คุณเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน ฉันรักเงินก้อนใหญ่ ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินก้อนใหญ่ ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันรักการมีเงินก้อนใหญ่ ฉันชอบการได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ คนรักฉันอยากนำเงินให้กับฉัน ลูกค้าและพาร์ทเนอร์อยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ผู้คนทั่วโลกอยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันสำนึกรู้คุณทุกคนทุกช่องทางที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกขอบคุณ ที่ตอนนี้ฉันมีเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันได้รับเงินพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้ว จักรวาลช่วยเหลือฉันเรื่องเงินทุกวัน จักรวาลนำเงินมาให้ฉันทุกวัน ฉันสร้างปาฏิหาริย์แห่งการเงินทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคตที่กำลังเข้ามา ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน เงินคือความสุข เงินคือความสนุก ฉันเป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม เมื่อฉันมีเงิน ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ความสามารถของฉันในการเสกเงินก้อนใหญ่และรักษาเงินเพิ่มจำนวนเงินมีมากขึ้นทุกที รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันแล้ว ธุรกิจของฉันเจริญเติบโตขาขึ้น ธุรกิจของฉันทะลุพันล้าน ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับทุกช่องทางที่นำเงินมาให้กับฉัน ฉันยินดีต้อนรับทุกคนที่นำเงินมาให้กับฉัน ฉันยินดีที่มีเงินก้อนใหญ่ ฉันมีความสุขที่มีเงินก้อนใหญ่ ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกสำนึกรู้คุณ ที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ชีวิตเรื่องเงินของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันเสกสร้างเนรมิตเงินก้อนใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ทุกวัน จักรวาลของฉันร่ำรวยที่สุด ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีศักยภาพคู่ควรที่จะรับเงินก้อนใหญ่ ฉันสำนึกรู้คุณเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน ฉันรักเงินก้อนใหญ่ ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินก้อนใหญ่ ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันรักการมีเงินก้อนใหญ่ ฉันชอบการได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ คนรักฉันอยากนำเงินให้กับฉัน ลูกค้าและพาร์ทเนอร์อยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ผู้คนทั่วโลกอยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันสำนึกรู้คุณทุกคนทุกช่องทางที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกขอบคุณ ที่ตอนนี้ฉันมีเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันได้รับเงินพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้ว จักรวาลช่วยเหลือฉันเรื่องเงินทุกวัน จักรวาลนำเงินมาให้ฉันทุกวัน ฉันสร้างปาฏิหาริย์แห่งการเงินทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคตที่กำลังเข้ามา ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน เงินคือความสุข เงินคือความสนุก ฉันเป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม เมื่อฉันมีเงิน ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ความสามารถของฉันในการเสกเงินก้อนใหญ่และรักษาเงินเพิ่มจำนวนเงินมีมากขึ้นทุกที รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันแล้ว ธุรกิจของฉันเจริญเติบโตขาขึ้น ธุรกิจของฉันทะลุพันล้าน ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับทุกช่องทางที่นำเงินมาให้กับฉัน ฉันยินดีต้อนรับทุกคนที่นำเงินมาให้กับฉัน ฉันยินดีที่มีเงินก้อนใหญ่ ฉันมีความสุขที่มีเงินก้อนใหญ่ ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกสำนึกรู้คุณ ที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ชีวิตเรื่องเงินของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันเสกสร้างเนรมิตเงินก้อนใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ทุกวัน จักรวาลของฉันร่ำรวยที่สุด ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีศักยภาพคู่ควรที่จะรับเงินก้อนใหญ่ ฉันสำนึกรู้คุณเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน ฉันรักเงินก้อนใหญ่ ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินก้อนใหญ่ ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันรักการมีเงินก้อนใหญ่ ฉันชอบการได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ คนรักฉันอยากนำเงินให้กับฉัน ลูกค้าและพาร์ทเนอร์อยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ผู้คนทั่วโลกอยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันสำนึกรู้คุณทุกคนทุกช่องทางที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกขอบคุณ ที่ตอนนี้ฉันมีเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันได้รับเงินพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้ว จักรวาลช่วยเหลือฉันเรื่องเงินทุกวัน จักรวาลนำเงินมาให้ฉันทุกวัน ฉันสร้างปาฏิหาริย์แห่งการเงินทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคตที่กำลังเข้ามา ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน เงินคือความสุข เงินคือความสนุก ฉันเป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม เมื่อฉันมีเงิน ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ความสามารถของฉันในการเสกเงินก้อนใหญ่และรักษาเงินเพิ่มจำนวนเงินมีมากขึ้นทุกที รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันแล้ว ธุรกิจของฉันเจริญเติบโตขาขึ้น ธุรกิจของฉันทะลุพันล้าน ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับทุกช่องทางที่นำเงินมาให้กับฉัน ฉันยินดีต้อนรับทุกคนที่นำเงินมาให้กับฉัน ฉันยินดีที่มีเงินก้อนใหญ่ ฉันมีความสุขที่มีเงินก้อนใหญ่ ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกสำนึกรู้คุณ ที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ชีวิตเรื่องเงินของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันเสกสร้างเนรมิตเงินก้อนใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ทุกวัน จักรวาลของฉันร่ำรวยที่สุด ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีศักยภาพคู่ควรที่จะรับเงินก้อนใหญ่ ฉันสำนึกรู้คุณเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน ฉันรักเงินก้อนใหญ่ ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ